ผู้ป่วยเบาหวานรับประทานอะไรดี สวัสดีครับ วันนี้หมอพัฒน์จะมาแนะนำอาหารที่เหมาะสมกับผู้ป่วยโรคเบาหวาน โดยเราแบ่งอาหารออกเป็น หก กลุ่ม จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย กลุ่มที่หนึ่ง ข้าวและแป้ง กำหนดสัดส่วนให้เหมาะสม เพราะเมื่อข้าวและแป้งถูกย่อย จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในกระแสเลือดได้ กลุ่มที่สอง ผักใบเขียวทุกชนิด ส่วนพืชผักใต้ดินที่มีแป้งสะสมเช่นเดียวกับกลุ่มที่หนึ่ง ไม่ควรรับประทานเยอะ กลุ่มที่สาม ผลไม้ที่ไม่หวานในปริมาณที่เหมาะสม และหลีกเลี่ยงผลไม้รสหวานจัดหรือมีน้ำตาลเยอะ กลุ่มที่สี่ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์แปรรูปทุกชนิด กลุ่มที่ห้า ไขมันไม่อิ่มตัว หลีกเลี่ยงไขมันทรานส์ที่ส่วนใหญ่นำไปใช้ประกอบในเบเกอรี่ และกลุ่มที่หก นมวัวไขมันต่ำ หลีกเลี่ยงนมปรุงแต่งทุกชนิด สิ่งสำคัญคือ ผู้ป่วยโรคเบาหวานต้องปรับพฤติกรรมโดยการรับประทานอาหารให้ตรงเวลา รับประทานให้ครบ ห้า หมู่ หมั่นออกกำลังกาย และงดดื่มสุราหรือบุหรี่ เพียงเท่านี้ก็จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคแทรกซ้อนอื่นๆได้นั่นเอง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คลินิกอายุรกรรม โรคเบาหวาน และต่อมไร้ท่อ ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ศรีพัฒน์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่